สวัสดีนะครับผม
พี่เอเปิดคลิปให้แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่พี่เป็ดแหลมซ่านนะครับ สงสัยคุยกับกิ๊กอยู่สวัสดีครับพี่เป็ด
ครับครับ
โอ้ วันที่20ไปปะเนี่ย
โหรถเป็นไรกันสิ
นี่ไม่มีใครดอกว่ารถตัวเองแรง แต่ว่าก็ต้องถ่อมตัวกันทุกคนนะครับ อันนี้ล้อสุทนเนี่ย คนขี้โม้มาไกลถึงนี่เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มากี่คันนะพี่5 คัน4 คัน5 คันโอ้ เดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับอยู่ที่ พิษณุโลกนะครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยันมา150นะครับ มาดูอีกโอ้อีแตนมีแต่สวยๆนะครับ สวัสดีครับ <laughs> คันไหนแรงสุดนอเนี่ย
สองพันห้าเลย
คันหน้าใช่ไหม
สองพันห้าแล้วครับ
สองคันนี้นะ สองคันนี้แรงสุดนะครับ แม่ชอบอีแตนเหลือเกินนะ พิษโลกมีแต่แตนสวยๆนะครับ สัตทีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คันนี้ใช่ไหมแรงสุด
ยังไม่ได้ลองเลยครับ
สวัสดีครับพี่ <laughs> คันนี้นะครับแรงสุด
ทำเสร็จแล้วก็มาเลยยังไม่ได้ลองเลยครับ
เอ้ยคันนี้หมกเม็ดนะครับ ส่วนมากแถวนี้ทำที่อู่ไหนกันนะพี่
ช่างลพไผ่วงครับ
อ๋อ ลพไผ่วงนะครับ บ้านเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยช่างลบเนี่ย
อยู่ท่าทองครับ
ไกลจากที่นี่ไหม
20 กว่ากิโลครับ
อ๋อก็ไม่ไกลนะครับ จากลพไผ่วงนะครับ อันนี้ยันมานะครับ150สยามนะครับ เฮ้ยฟรี <laughs> เนี่ยมีนี่ด้วย <laughs> โอ้เหมือนของใครเนี่ยหน้าตาคุ้นๆ
ครับ
<laughs> โอ้
ไป
โอ้ท่อใหม่ๆเลยนะ
ไม่รู้ว่า ไม่ต้องสู้ไหนนะดีแล้ว เอาแค่ห่างนะ เอา ห่างก็ได้ มันดับนะ
ติดหรือเปล่า มันดับนั่นน่ะ
ดับคนเลยคนเลย เอา
ท่อช่างไหนพี่เนี่ย
เสือครับ
เสือท่อซิ่ง สวยมากนะครับ
มันทำไมไม่ติดปะ
ติดแล้ว
ไม่ต้องเอ้าดับเนี่ย
<laughs>
หมดแล้วขออีกตัว
ต้องหันมาทางนี้เพราะลมมันพัดไปนู้นป่ะ เฮ้ย ใช้ได้นะครับจากลบไผ่วงนะครับ พอดีเลยเพราะว่าแถวบ้านยังไม่มีนะครับ ใช้ได้ ใช้วิน หน้า5หลัง8นะครับ5 ปั่น 8ไอ้ โอ้เล็บ ล้อจะฟรีทิ้งหมดไหมนอนเนี่ย เสียงเกกใช้ได้นะครับ เพิ่งจะมาลงวันนี้วันแรกนะครับ เพิ่งจะทำมาใหม่นะครับจากไผ่วงนะครับ อันนี้รถหัวหน้าเผานะครับพี่เป็ด เป็ดแหลมซ่านนะครับ กะรอสุทนคนที่โมนะครับวง28ใบ6นะครับ14ใบตั้ง13นะครับ ไปวิ่งดีอยู่นะครับใช้ได้เลย แรงเอาเรื่องนะครับ โอ้แรงใช้ได้นะครับผม มาแล้ว ยังไม่รู้จักชื่อนะครับรู้จักชื่อแต่พี่เป็ดคนเดียว เอ้ย แรงมากนะครับ อ้าวพี่เป็ด มาแล้ว วันไหลมาเลยนะครับ พกล่มมาอย่างดี <laughs> อ๋อ อันนี้ย่ำนา เห็นบอกว่าประมาณ100 กว่าไร่นะครับ นี่ทีเด็ดคันนี้นะครับ จากไผ่วงนะครับ โอ้ย โอ้วิ่งดีมากนะครับ โอ้ดูล้อดิ โอ้ใช้ได้เลยนะครับแรงมาก แรงมากนะครับ สุดยอด <laughs> อันนี้ก็กำลังจูนหาอยู่นะครับจูนเองนะครับ ล้อฟรีจริงหมดเลยนะครับ พี่เป็ดอ่านสุดหรือยังเนี่ยฝาถังน้ำมันก็ไม่เอาลง <laughs> มันต้านลมนะครับ โอ้แต่ละคันวิ่งดีๆเลยครับวิ่งดีทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับวิ่งดี เอาเรื่องนะครับเดี๋ยวจะลองให้ วัดกันดูใครจะแรงกว่ากันสักคลิปนะครับ โอ้ย โอ้ โอ้สุดยอดนะครับ อันนี้ก็วิ่งดีนะครับเนี่ย เดี๋ยววันที่20นะครับเห็นบอกว่าจะมีย่ำนาแล้วก็อาจจะมี รวมตัวกันนิดหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ก็ขอให้ได้นะครับ โอเคนะครับก็วิดีโอคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ